ปีนี้ใช้คำว่าหาดใหญ่เคาท์ดาวน์ to สองพันสิบสาม สนุกสุขใจไร้แอลกอฮอล์ ถ้างั้นเรามาเที่ยวหาดใหญ่ก็คงจะสนุกนะคะ แล้วก็สุขใจเมื่อไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ปลอดภัยด้วย
ผมอยากจะเรียนกับท่านทั้งหลายอย่างนี้ครับว่า หาดใหญ่เราเนี่ยของสงขลาเนี่ยเรามีหาดใหญ่เป็นเป็นศูนย์กลาง ไม่ว่าจะเป็นด้าน คมนาคมด้านเศรษฐกิจ และก็ด้านอาชีพนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะอยู่ที่หาดใหญ่ โดย เนื้อแท้จริงๆเนี่ยท่านผู้ว่ามีความ มุ่งมั่นนะครับมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่จะ รักษาเมืองหาดใหญ่ ให้มีความมั่นคง อยู่ตลอด เพราะแนวคิดของท่านผู้ว่าท่านบอกว่า ถ้าสมมุติเราเจอเหตุการณ์อีกสักครั้ง หาดใหญ่เราเนี่ยจะยิ่งทรุดเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นในในแนววิธีการเนี่ยโดยเฉพาะท่านนายอำเภอหาดใหญ่ ท่านรับลูกจากผู้ว่าหมดทุกเรื่องนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความมั่นคง ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับช่วยกันเฝ้าระวังสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้การก่อการร้ายเนี่ยมันคงทำได้ยากนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็ทุกภาคส่วนในวันนี้เราเรามาทำความดีกัน มาจัดกิจกรรมที่ดีๆกัน สิ่งดีๆงามๆนะที่เราจัดให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาหรือว่าคนที่มาเยี่ยม มาเที่ยวนะครับก็คงจะได้รับความสนุกสนานและโดยเฉพาะ พี่น้องที่มาจากต่างประเทศจังหวัดมาจากมาเลเซียมาจากสิงคโปร์มาเที่ยวเราก็ให้ความสนุกสนานกับเขาแล้วก็ให้ความมั่นใจกับเขา
ท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้ให้การสนับสนุนกิจกรรมหลักของจังหวัดสงขลาสงขลาทุกๆกิจกรรมค่ะ โดยเฉพาะกิจกรรมแห่งความสุขนี้นะคะ ที่เราเรียกว่า Happy New Year กิจกรรมแห่งความสนุกสนาน ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้เล็งเห็นความสำคัญ ของกิจกรรมเหล่านี้ก็ให้การสนับสนุนงบประมาณนะคะ เป็นเงิน ห้าแสน บาทค่ะสำหรับปี สองพันสาม นะคะ ก็ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ถึงกิจกรรมที่จะช่วยกันตักตวงความสุขให้แก่นักท่องเที่ยว รวมทั้งชาวหาดใหญ่ทุกท่านค่ะ เชิญ มาร่วมงานนับถอยหลังเคาท์ดาวน์กันใน วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ
ค่ะในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้สนับสนุน กิจกรรมงานเคาท์ดาวน์ทั่วประเทศนะคะซึ่งเราใช้ชื่อในภาพรวมของโครงการนะคะว่า สยามสนุกนะคะก็คือโครงการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หรือ Amazing Thailand Countdown ปี สองพันสิบสาม นะคะซึ่งจังหวัดสงขลาก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ในหกพื้นที่ของทั่วประเทศไทยนะคะที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้สนับสนุนนะคะซึ่งก็มีหกพื้นที่หลักนะคะก็คือกรุงเทพเชียงใหม่นะคะชลบุรีสงขลาแล้วก็ภูเก็ตขอนแก่นนะคะ
ผมให้ความมั่นใจได้นะครับว่าเดี๋ยวเราจะคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญนะครับเรื่องความปลอดภัยนี้ถ้ามั่นใจนักท่องเที่ยวก็จะได้หายกังวลนะครับทั้งนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศ
เทศบาลนครหาดใหญ่ถือว่าเป็นภารกิจหลักที่จะต้องสนับสนุนกิจกรรม ดีๆอย่างนี้เราจัดทุกปีนะครับก็ขอให้ปีนี้การเตรียมการให้เรียบร้อย และทุกอย่างให้ให้พร้อมแล้วก็ให้เป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยวเหมือน เพื่อไปให้ทุกๆปีได้เป็นเยี่ยงอย่างที่จะจัดให้ดีขึ้นทุกปีนะฮะซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ถ้าเป็นไปได้งบประมาณก็ถ้าสนับสนุนได้ก็จะสนับสนุนเต็มที่ นายกไปถือว่าเรื่องนี้เป็นหลักอยู่แล้วนะฮะเราเคยเราไม่เคยปฏิเสธเรื่องการสนับสนุน การจัดกิจกรรมใดๆที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวหรือส่งเสริมเศรษฐกิจของเมืองหาดใหญ่นะครับ
ครับ สารวัตรท่องเที่ยว ห้ากองกำกับการห้ากองบังคับการท่องเที่ยวก็ ยินดีครับแล้วก็ จะสนับสนุนการดำเนินงานของ ที่หาดใหญ่อย่างเต็มที่นะครับก็สำหรับในส่วนของทางตำรวจท่องเที่ยวนะครับก็ได้จัดชุดเจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบพร้อม รถสายตรวจจำนวนสามคันพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจคันละสามคนเฝ้าตรวจตลอดงานและได้จัดเจ้าหน้าที่สายตรวจตำรวจต้องท่องเที่ยวนอกเครื่องแบบจำนวน ห้าถึงสิบ นายปะปนกับนักท่องเที่ยวเพื่อดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ตลอดงานนะครับพร้อมได้จัดรถโมบายรับแจ้งเหตุ โดยมีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาท่องเที่ยวคอย รับแจ้งเหตุและช่วยช่วยเหลือ นักท่องเที่ยวตลอดงานโดยจะประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครอง ในท้องที่อย่างใกล้ชิดตลอดงานนะครับ
สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆ ใครสบายสบายก็ให้สบายไม่หยุดไม่หย่อนใครที่ไม่สบายให้หายดี มีคุณตาคุณยายร่มโพร่มใสดูแลดีๆ ฝากกับเท้าสักทีก็ชื่นใจ ใครยังไม่มีงานขอให้มีงานเข้ามาเร็วๆใครที่ไม่มีเอวก็แล้วไป ใครค้าค้าขายขายให้ได้ดีๆ มีกำไรต่างว่าไรหาใครสักคน
ขอให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้เป็นปีที่มีความสุขประสบความสำเร็จ คิดหวังอะไรก็ขอสมปรารถนาทุกอย่าง และมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปเริ่มต้นปีใหม่ด้วยรอยยิ้ม และมีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
สสได้สนับสนุนในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวของหาดใหญ่นั่นเอง แต่การท่องเที่ยวให้เราปลอดภัย สสจึงเข้ามาดูแลเรื่องของความปลอดภัยการไม่ดื่มไม่สูบและจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่สาธารณะนะคะ ตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ แล้วไม่เมื่อกี่วันมานี้เองมีพรบอีกสองตัวออกมานะคะ ท่านอาจจะทราบอย่างดีก็คือการไม่ดื่มและจำหน่ายบนทางเท้านะคะ บนถนนและก็บนรถนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของสสนี่เองไม่ได้มีขีดจำกัดในเรื่องการดื่มนะคะ แต่ดื่มไม่ถูกที่ถูกทางถูกเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือในบ้านของท่าน
ขอขอบคุณบริษัทเซเว่นเส้นจำกัดนะครับที่เข้ามาสนับสนุน ขอขอบคุณ ตัวแทนจากบริษัทหาทิพย์จำกัด ขอขอบคุณโรงแรมหันษาเจดีนะครับที่สนับสนุนห้องพักให้กับศิลปินของเรานะครับแล้วก็ใน ส่วนต่างๆนะครับที่มีส่วนเข้ามาสนับสนุนเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะ เอื้อเฟื้อ อะไรก็แล้วแต่นะครับหรือเข้ามาสนับสนุนดูแลในเรื่องของความปลอดภัยการบริการทหารตำรวจทุกภาคส่วนครับที่ได้มีส่วนช่วยให้เราทำงานนี้ขับเคลื่อนไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ งานนี้เป็นงานของชาวหาดใหญ่สงขลาไม่ใช่เป็นงานของทางสมาคมสมาพันธ์เพียงหน่วยงานเดียวเราทำงานเราอยู่ภายใต้กรอบและก็แนวคิด เรื่องของการที่จะทำอย่างไรให้กับท้องถิ่นแล้วก็เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของทั้งจังหวัดทั้งเทศบาลที่จะทำให้นครหาดใหญ่เป็นนครแห่งความสนุกนี่ก็คือแนวคิดที่ท่านดร.ไพพัฒโนท่านได้จุดประกายไว้ในอำเภอหาดใหญ่ฉะนั้นงานนี้ท่านก็จะเห็นว่าเป็นงานที่เราเน้นความสนุกสนานแสงสีเสียงนะครับและโดยเฉพาะปีนี้วันที่หนึ่ง คือวันเคาท์ดาวน์นะครับคือวันเคาท์ดาวน์วันที่สามสิบเอ็ดนะครับเราก็มีกิจกรรมเสริมก็คือเรื่องของการปั่นจักรยานข้ามปีซึ่งปีนี้เราก็ทำต่อเนื่องจากปีที่แล้วนะครับร่วมกับทางชมรมจักรยานซันเดย์ไบค์นะครับ และอีกกิจกรรมหนึ่งที่ไม่ควรจะพลาดก็คือการที่จะไปร่วมสวดมนต์ข้ามปีนะครับได้สร้างสมบารมีต้อนรับปีใหม่ณมหาปัญญาธรรมสถานองค์พระใหญ่ข้างโลตัสในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับแล้วส่วนวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งก็ขอย้ำนิดหนึ่งว่าไม่ควรพลาดด้วยทุกประการนะครับก็คือหกโมงเช้าก็ตักทำบุญตักบาตรที่เทศบาลนครหาดใหญ่แล้วก็ประมาณ สิบสามศูนย์ศูนย์ น คือบ่ายโมงนะครับก็มาพบกับ พิธีสวดมนต์ให้พร ชื่อว่าหาดใหญ่ชัยมงคลสวดนพเคราะห์ปลุกเสกคนแล้วก็ร่วมทำบุญรับวัตถุมงคลพระอุปคุตรุ่นบารมีมหาลาภรายได้ก็จะมอบให้กับพุทธมณฑลจังหวัดสงขลานะครับเราทำพิธีนี้ในวันที่หนึ่งเวลาประมาณ สิบสามศูนย์ศูนย์ น ก็มีเกจิอาจารย์มากมายครับที่จะมาให้พรพวกเรานะครับอาทิเช่นหลวงพ่อเอียดวัดโคกแย้มหลวงพ่อพรหมวัดบ้านสวนหลวงพ่อเงินวัดโพรงงูหลวงปู่หวานวัดสับบ้าย้อยอาจารย์พัฒน์วัดนาทวีหลวงพ่อมงคลวัดหาดใหญ่ในนะครับเกจิอาจารย์ทั้งหมดนี้จะมาให้พรพวกเรานะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านช่วยกันประชาสัมพันธ์ครับขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่หิว ใครสบายสบายก็ให้สบายไม่หยุดไม่หย่อน ใครที่ไม่สบายให้หายดี มีคุณตาคุณยายร่มโพร่มใสดูแลดีๆฝากรับเท้าสักทีก็ชื่นใจ ใครยังไม่มีงานขอให้มีงานเข้ามาเร็วๆใครที่ไม่มีเอวก็แล้วไป ใครค้าค้าขายขายให้ได้ดีๆมีกำไรบางว่าไรหาใครสักคน
อยากจะมีเวทมนต์ไว้เสกเสกให้เธอมีใจในใจ เธอไม่รักเลยดูสิดู ก็ไม่รู้ทำไมทำไม ต่อหน้าเขารื่นเริงทั้งวัน ต่อหน้าฉันทำสังกะตาย บอกว่าเขามันซุปเปอร์แมน บอกฉันมันตัวโกงหนังไทย บอกว่าฉั ไม่มีน้ำยา อย่ามองตาเลยไปไกลๆบอกว่าเขานั้นดูครื้นเครงมันพิเศษบันเทิงถึงใจ อยู่ใกล้เขาทุกวันทุกวัน บอกว่ามันสบายจะตาย อยู่ใกล้ฉันไม่ทันครึ่งวัน บอกรำคาญรำคาญแทบตายโอ้ยชักจะเหลือทน มันชักจะเหลือทน ต้องเจอเวทมนต์โอมโอมเพียงเสกเสกเสกคาถาเป่าเป่าได้มนต์ที่เธอเสกเสกให้เธอเพลอเสร็จเสร็จเธอไม่ไปไหนเสกเสกเสกคาถาเป่าเป่าที่ตรงหัวใจดูถูกกันใช่ไหมสยบเธอด้วยคาถา